ว่าเมื่อวานนี้ในเรื่องของการเมืองก็ร้อนไม่แพ้กัน
โอ้ยเข้มข้นมากเชอรี่
เชื่อว่าหลายคนนี้นะคะที่ติดตามในฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญค่ะมติของศาลออกมานะอย่างที่เราทราบกันคือมีมติให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่คนในวงการค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะคะขอเริ่มที่คนสนิทก่อนคนใกล้ตัวนะพี่มดดำคชาภาพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่แกก็โพสต์
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม
IG นะหลังจากที่มีประกาศจากทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะบอกว่า ขอส่งความรักทั้งหมดที่มีขอส่งกำลังใจให้แล้วก็พลังใจทั้งหลายที่มีส่งไปให้นายกอุ๊งอิ๊งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขออยู่ข้างน้องอิงเสมอนะคะแล้วก็รักแบบนี้ตลอดไปซึ่งในใต้โพสต์เนี่ยค่ะก็มีคนให้กำลังใจนายกเช่นเดียวกันกับพี่มดดำด้วยนะคะอย่างที่รู้กันว่าภาพความสนิทของพี่มดดำกับท่านนายกเนี่ยหลายคนก็น่าจะเห็นผ่านตากันมาเยอะค่ะเพราะว่าสองครอบครัวเนี่ยมีความสนิทสนมกันและครั้งหนึ่งนี้นะคะพี่มดดำเคยบอกเอาไว้ว่าพี่มดดำและครอบครัวของนายกเนี่ยรู้จักกันมานานกว่าครึ่งชีวิตคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม
เคยผ่านความทุกข์ความสุขมาหลายเหตุการณ์ด้วยกันค่ะก็ไม่น่าแปลกใจแหละว่าเมื่อเกิดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็จะได้เห็นภาพพี่มดดำเนี่ยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจนายกอยู่เสมอนะคะ เปลี่ยนอารมณ์กันมานิดนึงคุณผู้ชมขามากันที่ความเดือดบ้าง
ค่ะ
พี่อาร์ตพศุตม์ค่ะแกเคลื่อนไหวรายวันอยู่แล้วเนาะทั้งประเด็นส่วนตัวแล้วก็เรื่องของการขายหมูกรอบของแกแต่คราวนี้แกโพสต์ภาพภาวะหัวใจสลาย
อืม เออ
พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าเจ๊อจุด
อ๋อไหนเนี่ย
เจ๊อไหนวะ
อ๋อนั่นแหละอ๋อนั่นแหละ
7-2อย่าเพิ่งอกแตกตายนะแล้วทีเนี้ยจะเลียใครอ่ะน่าสงสารจังไร้เจ้าของเลยอ่ะ
เออ อ๋อพี่อาร์ตเอาต่อ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปเดาเยอะนะอจุดคือคนไหนก็คือ
ค่ะ ไม่ใช่ uncle เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อนั่นแหละอ๋อนั่นแหละ
อันนั้นไปไกลเกินคือคุณหมอคนดังที่เป็นคนในของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนะคะที่เขามีประเด็นกันอยู่คุณผู้ชมเนาะอ้าว
อ๋อนั่นแหละ เออ อ๋อนั่นแหละคุณผู้ชม อืม
ไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งเจ้าแม่โซเชียลแม่นายอุ้ยทันทุกกระแสแม่นายดังพันก่อนนี่มาพร้อมกับสตอรี่สีแดงโพสต์สีแดงโพสต์ข้อความบอกว่าลาก่อนเธอ
เออ เออ
คนที่เขาวาดไว้ไม่ใช่เธอ
นึกว่าชื่อเพลงใหม่
นี่เนี่ย
ไม่ใช่นะเออ
หลายคนคิดเหมือนพี่แจ๊คแต่ก่อนที่นักเรียนจะทำการบ้านกันไปไกลกว่านี้คุณผู้ชมแม่นายดังก็มาเฉลยเลยว่าแม่แค่โพสต์อะไรรู้ไหมไม่ได้โพสต์เพลงธรรมดานะโพสต์เพลง
ค่ะ อืม เออเพลงเออมีพิรุษนะเสียงสูงมีพิรุษมีพิรุษ
เพลงอย่างนี้เลย เสียงสูงๆปิดท้ายด้วยการเรียงชื่อเพลงดังๆในอดีตของตัวเองอ่ะเราอ่านแล้วมันก็อดคิดไม่ได้อันนี้พี่ดังเขาบอกเป็นชื่อเพลงเขานะ
ค่ะ อืม
ลาก่อนเธออย่าเจอกันอีกเลยไปต่อไม่เอาคืนรักไม่ลงบอกตรงๆเอามันออกไป
เออ
แล้วก็ได้โปรดเข้าใจคนที่เขาวาดไว้ไม่ใช่เธอ
เออ
เชิญไปนั่งในฐานะอื่นอย่ามาฝืนส่องไฟขึ้นฟ้าก็เพราะว่าไม่รักเธอจำไว้นะไม่มีอีกแล้ว
อ่า โอ้มันเป็นการ mix and match นะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดยุค 90 น่าจะทันเพลงพี่ดังอันนี้ชื่อเพลงเขาเพลงดังๆสมัยก่อนคุณผู้ชมหลายคนก็ตีความกันไปหลากหลายเรื่องราวนะเพราะว่าการเมืองตอนนี้มันร้อนแรงจริงๆ
เพลงต่างๆเออ ใช่นะคะ เออ ใช่นะคะอย่างที่บอกไปเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะแล้วเหล่าศิลปินดาราเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นแล้วก็ติดตามเหตุบ้านการเมืองตลอดนะคะอย่าง3ศิลปินนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นขุนพลเพลงนะคะ
ค่ะ
ขุนพลเพลงเพื่อชีวิตนะคะทั้งนางหงาน้าแอดพี่ปูพงศิษฐ์เขารวมตัวกันแสดงจุดยืนเรื่องคาสิโนถูกกฎหมายในไทยค่ะแล้วก็เป็นการแสดงจุดยืนผ่านเสียงเพลงจุดยืนนานาพี่ๆเนี่ยเขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแต่พวกคุณกลับไม่เอาใจใส่ท่านส่งเสริมการพนันเพื่อไทยคาสิโน
โอ้โห
โอ้โห
เสียงดังฟังชัดนะคุณผู้ชม
นี่ คัดค้านคาสิโน
ไม่ต้องแปลอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ต้องมีสิริสุรงสิริมาแปลเลยคุณผู้ชม
ไม่เอาคาสิโน ใช่ ชื่อเพลงเขาเพลงอะไรนะ
ไม่เอาคาสิโนนะแอดนางหงาพี่ปูแกเปล่งเสียงแต่ฟัง
นี่ชื่อเพลงเขาเพื่อไทยคาสิโนคุณแม่
นะคะก็อย่างที่บอกไปชื่อเพลงว่าเพื่อไทยคาสิโนนะคะแต่ความหมายคือไม่เอาคาสิโนค่ะเพลงนี้เนี่ยค่ะน้าแอดเป็นคนเขียนเองกับมือนะคะชื่อเพลงว่าเพื่อไทยคาสิโนค่ะเขียนขึ้นมาจากจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยต่อแนวคิดของรัฐบาลในการผลักดันร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ที่เปิดทางให้มีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยค่ะเขียนจากความคิดความเชื่อที่ว่าการพนันไม่ใช่ทางออกของประเทศค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นการรวมตัวของพี่น้องศิลปินเพื่อชีวิตที่มีอุดมการณ์เดียวกันค่ะยืนยันนะคะว่าเพลงนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีที่ตัวบุคคลแต่เป็นการใช้ผลงานเพลงส่งสารไปถึงคนในสังคมว่าอยากให้ไตร่ตรองกันอย่างถี่ถ้วนว่าเราควรเดินไปทางไหนด้วยอะไรด้วยความบันเทิงหรือว่าความยั่งยืนกันดีค่ะและตั้งคำถามไปถึงคนที่มีอำนาจหน้าที่แบบตรงไปตรงมาด้วยว่าในขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแต่พวกคุณกลับไม่ใส่ใจด้านส่งเสริมการพนันเพื่อไทยคาสิโนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงนี้ด้วยนะคะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะจาก 3ตำนานเพลงเพื่อชีวิต
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าเพลงนี้คุณผู้ชมนี่ส่วนตัวนะ
ค่ะ
ฟังแล้วมันโดนใจมากโดยเฉพาะ
คือเขิมเหมือนกันเนาะ
ท่อนที่บอกว่ามันแบบเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะเพราะทุกวันนี้คุณผู้ชมเอาจริงๆนะถามตัวเราก็ได้ถามพ่อค้าแม่ขายก็ได้มันขายของไม่ได้จริงๆได้แต่ให้กำลังใจกันน่ะ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ก็ต้องคอยปรับสูตรปรับกลยุทธ์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปเพื่อเอาตัวรอดกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ ค่ะ